สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวแฮงคะวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมากินอาหารที่ Chonburi bangpra นะคะ ร้านอาหาร SEA SALT ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินและเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ค่ะและที่นี่นะคะก็มีหลายโซนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านในนะคะ หรือว่าโซนด้านนอกติดริมทะเล แต่ถ้าเป็นด้านนอกเนี่ยก็จะเน้นไปที่อาหารทานเล่นแล้วก็จิบค็อกเทลชมทะเลค่ะสำหรับคนที่ชอบกินลมชมทะเลที่นี่เหมาะทีเดียวค่ะ และที่นี่นะคะยังมีห้องคาราโอเกะให้ได้จัดเลี้ยงกันด้วยค่ะ มีทั้งห้องใหญ่และห้องเล็ก ห้องใหญ่นี่จุได้ประมาณ 20 คนเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะร้องคาราโอเกะและสังสรรค์กับเพื่อนเชิญที่นี่ได้เลยค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้จัดการร้านนะคะ ถึงประวัติความเป็นมาของร้านนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมเกรซนะครับเป็นผู้บริหารที่ดูอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วประวัติความเป็นมาของร้านนี้นี่มาจัดตั้งร้านนี้กันได้ยังไงอะคะ
ประวัติความเป็นมาของร้านนี้แหละครับคือตอนเนี้ยเราสังเกตเห็นว่าที่ Chonburi เนี่ยมัน ไม่มีร้านอาหารสไตล์ลักษณะ ไทยฟิวชั่น
อืมค่ะ
ในละแวกนี้อยู่เราก็เลยอยากจะลองมา
ค่ะ
นำสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาลองเปิดตลาดในบริเวณ Chonburi แถวนี้ดู ครับผม
เพราะว่าเห็นว่าบรรยากาศที่นี่นี่คือติดหาดส่วนตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นหาดส่วนตัวครับ
แล้วเมนูที่นี่เนี่ยที่เป็นไฮไลท์เลยคือเมนูอะไรอะคะ
ถ้าเป็นไฮไลท์เลยจะมีก็เป็นพวก ถ้าเป็นของทานเล่นจะมี เป็น ตัวทองแท่งนะครับจะคล้ายๆลักษณะเหมือนกับปอเปี๊ยะกุ้งทอด
ค่ะ
ซอสเนี่ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะเชฟจะเป็นคนจัดการตีขึ้นมาเองจะเป็นมายองเนสส้ม
อ๋อค่ะ
ครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นจานหลักๆก็จะมีพวกเป็นซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะอ๋อโอเคค่ะเราก็ได้รู้กันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูทางด้านอาหารกันดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับผม
เรามาดูเมนูอาหารที่ทางร้านได้จัดเตรียมให้กับทาง hangreview นะคะ เมนูแรกค่ะปลากระพงฟองดูค่ะเมนูนี้เป็นเมนูอันดับหนึ่งของทางร้านเลยนะคะมีคนสั่งมากที่สุดเลยค่ะสำหรับเมนูที่2นะคะก็คือแท่งทองสอดไส้กุ้งค่ะเมนูนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องทานคู่กับมายองเนสซอสส้มค่ะจะอร่อยเป็นพิเศษเลยค่ะเมนูที่3นะคะก็คือ Smoke Pork Chop ค่ะเมนูนี้เนี่ยทางร้านก็แนะนำนะคะเนื่องจาก Pork Chop ของเขาเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะเมนูสุดท้ายนะคะก็คือแกงเผ็ดเป็ดย่างลมควันค่ะเมนูนี้เนี่ยถึงพริกถึงขิงจริงๆค่ะ วิธีการกินปลากระพงฟองดูนะคะก็เอาไม้เนี่ยค่ะจิ้มไปที่ปลากระพงเลยนะคะแล้วก็จิ้มฟองดูได้เลยค่ะเจ้าสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่คนทานเลยล่ะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะถ้าสุกแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลยค่ะ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง รสชาติเยี่ยมมากเลยค่ะโดยเฉพาะน้ำจิ้มฟองดูนะคะเผ็ดเด็ดสระตีมากค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารรสจัดแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือสะพานที่ยื่นออกมาในทะเลค่ะช่วงเวลาเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินอย่างนี้บอกเลยว่าสวยมากจริงๆค่ะ หลังจากที่เราได้อิ่มกันแล้วนะคะ ก็สามารถมาเดินเล่นตรงริมชายหาด ฟังเสียงเพลงเคล้าเสียงคลื่นแบบนี้ บอกเลยว่าเพลินมากๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณแฟนเพจทุกคนนะคะ ที่ติดตาม hangreview มาโดยตลอดค่ะ และสามารถติดตามเรื่องอื่นๆได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับคืนนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ
ลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอเมื่อก่อน